สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผม แอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าอ่าผมไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ ก็จะมาพูดคุยให้ฟังนะฮะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ย จะเข้าสู่เนื้อหา อี พี ที่สองแหละ ก็จะเป็นคลิปเล่าสู่ให้ฟังแล้วกันว่า อี พี ที่สองเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างไหมนะ อย่างแรกเลยเนี่ย อ่า ผมขอพูดตามที่ผม ผมเคยพิมพ์ข้อมูลไว้แล้วกัน น่าจะปีที่แล้วนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยกันดีกว่านะ ก็อย่างที่เห็นว่า อี พี ที่สองเนี่ยมีอะไรเพิ่มบ้าง ก็คือ มีตัวเอกคนใหม่เพิ่มเข้ามานะ แล้วก็มีตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็มีระบบใหม่ แล้วก็ quest ใหม่ อีเวนต์แคมเปญที่แถมของขวัญอีกมากมายนะครับ ซึ่งในส่วน อีเวนต์แคมเปญเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าทาง Global จะมีไหมนะครับ ก็เดี๋ยวขอพูดตามที่ผมเคยพิมพ์ไว้แล้วกันนะ อันนี้คือตัวเอกคนใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามา ก็จะเป็นตัวเอกของประจำ อี พี ที่สองไปเลย ซึ่งเราได้เล่นตัวเอกใน อี พี ที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อ่า ยูริเนี่ยจะได้เต็มสี่ช่องเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าก็เพิ่มตัวเอกเพิ่มเข้ามาแล้ว แล้วก็ยังจะเพิ่มอะไรอีกมากมายนะครับ โดยตัวเอกคนนี้เนี่ยเราสามารถเลือกเพศได้นะครับ ว่าเราจะเล่นเป็นผู้ชายหรือว่าเราจะเล่นเป็นผู้หญิงนะครับ ซึ่งผู้เล่นจะสามารถตั้งชื่อได้ แล้วก็เลือกเพศ แล้วก็เลือกธาตุตามวันเกิดที่ตั้งเอาไว้นะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่นะครับ เนื้อเรื่องใหม่ของ อี พี ที่สองเนี่ยจะไม่มาเป็น chapter นะ ก็จะมาเป็น record แทน ซึ่ง record แรกเนี่ยจะมีชื่อว่า Awakening นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นคนใหม่เนี่ย หรือว่าผู้เล่นที่เพิ่งมาเล่น อี พี ที่สองอ่ะ เนื้อเรื่องจะบังคับเล่น อ่า อี พี ที่สองตอนบทที่ศูนย์นะ ที่ว่า อ่า เป็นการ tutorial เพิ่มให้ตัวละครนะ ก็คือเป็นการแนะนำผู้เล่นว่า เออ สู้ยังไง เล่นยังไงนะครับ แล้วก็สร้างตัวละคร แล้วก็ในบรรดา chapter เนี่ย ที่ระหว่างที่เล่น tutorial อยู่อ่ะ จะมีการให้ตัวละคร ห้า ดาวฟรีๆหนึ่งตัว ซึ่งจะมี ซึ่งจะเป็นหนึ่งในสามตัวนี้นะครับ ก็คือ แจสปา โรซาลิน แล้วก็สเตล่า นะครับ ก็อวยคนไหนเลือกคนนั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยก็จะเป็นสเตล่ามากกว่านะ เพราะสเตล่าเนี่ยคือสู้ได้ซับได้นะครับ ส่วนแจสป้าเนี่ย เป็นตัวที่ตีเป้าเดี่ยวแรงนะครับ ส่วนโรซาลินเนี่ย จะเป็นตัวแท้งมากกว่านะครับ ก็แล้วแต่คนจะชอบนะอ่าถือว่าผมอธิบายให้ฟังไปแล้ว อันนี้คือนางเอกคนใหม่นะ นางเอกคนใหม่คือ จีเซลนะครับ พอผมขอวนกลับไปเป็นนิดหนึ่งนะ ส่วนบางคนอาจจะสงสัยว่าม้าทางขวาเนี่ยคือใครนะ ม้าคนนี้จะเป็นคู่หูคนใหม่ของตัวเอก อี พี ที่สองนะ มีชื่อว่านิวนะครับ จะคอยช่วยเหลือผู้เล่นคนใหม่นั่นเองนะ เราก็กลับมาที่นางเอกกันต่อนะ นี่คือนางเอกคนใหม่ในประจำ อี พี ที่สองนะ คือ จีเซล นั่นเองนะ จีเซล เนี่ยเป็นสาวน้อยที่รอคอย ตัวเอก อี พี ที่สองมาตลอดนะครับ ถ้าได้อ่านเนื้อเรื่องที่ผมแปลนะ จีเซล เนี่ยเป็นตัวละครที่มีอาชีพ striker นะ striker ก็เป็นอาชีพที่เน้นเตะเป็นหลักนะ ถ้าให้แปลตรงตัวก็คือกองหน้าหรือศูนย์หน้านั่นแหละ โดยอาวุธของเธอจะเป็น Jet Boot ที่เป็นรองเท้าไอพ่นนะ ที่ช่วยเพิ่มพลังเตะนะครับ แต่ถ้าให้ผมอธิบายตัวละครเนี้ย ผมเคยทำคลิปรีวิวตัวละครไปแล้ว ไปดูกันได้นะครับ แต่ถ้าให้ผมนิยามตัวละครเนี้ยจะเป็นตัวละครที่ damage ที่แรง ซับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็มีทั้งไม่ตายอยู่สองขั้นนะครับ ขั้นแรกเนี่ยจะใช้แค่หกแต้มธาตุไฟนะครับ ส่วนขั้นที่สองเนี่ยจะใช้สิบแต้มแต่จะแรงกว่านะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นหัวหน้ากลุ่มอัศวินแกะขาวคนปัจจุบันก็คือสเตล่านั่นเองนะ สเตล่าเขาได้อัปเกรดตัวละครใหม่นะครับ ก็ เป็นตัวละครใหม่ไปเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวละครเก่านะ ซึ่งสองตัวละครที่ผมพูดถึงเนี่ย ทั้ง จีเซล กับสเตล่าจะลงตู้ Step Up กาชานะ แต่ว่า จีเซล ก็จะส่วนของตู้ จีเซล นะครับ ส่วนสเตล่าก็อยู่ในตู้ของสเตล่า แบ่งเพชรให้ดีนะครับ อ่า ซึ่งสเตล่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจำเป็นใน arena กับ Guild War พอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ ซับเพื่อนได้ดีมาก แล้วก็มีโล่กันล้าง debuff ได้หมายถึง ล้างพวกเอ่อ buff เสริมอะ ที่ปกติเราจะใช้ใบคีบักกี้ใช่ไหม ในการล้าง buff เสริมอีกฝ่ายสเตล่าสามารถกันเรื่องนั้นได้นะครับ แล้วก็มี art ตัวอีโดล่าตัวใหม่ที่ชื่อว่าอ่าอาร์ตแอเรียสนะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าอีโดล่าเนี่ย มีหนึ่งตนแต่มีหลายร่าง และ แอเรียสได้พัฒนาเป็นอาร์ตแอเรียสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือแต่ละร่างของอ่าสเตล่านะ คือเก่งทั้งสองสายเลย ผมพูดตรงๆ ถ้าเป็นสาย Chaos เนี่ย ถ้าไม่ตายแต่แรงมากนะครับ ส่วนสาย Law เนี่ย skill sup จะดีมากนะครับ โอเค เราไปดูกันต่อนะ นี่คือศัตรูคนใหม่นะครับ ก็คือล็อกกินแฮมนั่นเอง องค์ชายแห่งจักรวรรดิแคนซีดนะครับ แล้วก็เป็นผู้ถือครองแคนเซอร์โซเดียแคนเซอร์นะ ซึ่งผมได้ทำคลิปรีวิวเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ไปดูกันได้นะ อันนี้คืออ่ากัปตันลินซีนะ ก็เป็นหนึ่งในกัปตันของหน่วยของแคนซีนั่นเอง เป็นเพื่อนสมัยเด็กของจีเซลนะครับ มีเป้าหมายที่จะฆ่าจีเซลให้ได้นะครับ เป็นผู้ถือครองโซดิอาร์แคปิคอนนะครับ ตัวละครนี้ผมเคยทำรีวิวไปแล้วล่ะ ก็ไปดูกันได้นะครับ ส่วนฟารี่ อันนี้คือตัวละครที่มีชื่อว่าฟารี่นะครับ เป็นผู้ช่วยของลินซีนั่นเอง ก็คืออยู่ในหน่วยของลินซีแหละ เป็นมือขวาของลินซีนะครับ มีอาชีพเป็น soldier นะ ก็ตัวละครฟารี่เนี่ย ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว ไปดูกันได้นะครับ พันโทเมวี่ของจักรวรรดิแคนซีดนะ เมวี่เนี่ยเป็นองครักษ์ประจำตัวของล็อกกินแฮมนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว ถ้าให้ผมอธิบายอีกนิดนึงคือเป็นเพื่อนสมัยเรียนของล็อกกินแฮมนั่นเอง แล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดแหละ ในบรรดา อ่า บรรดาเพื่อนของล็อกกินแฮมนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นอีโดล่าตัวใหม่แห่งกองทัพแคนซีนะ จะมีชื่อว่าอันโดเมดา เออ อันโดเมดาถูกแหละ ซึ่งตัวทางซ้ายอ่ะจะเป็นอันโดเมดาที่ผลิตได้จำนวนมากนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นอันโดเมดาของ G-Cell นะ มีชื่อว่าอันโดเมดาไทจีนะครับ คือจักรวรรดิแคนซีเนี่ย ถ้าให้ผมอธิบายนิยามอ่ะคือเขาสามารถสร้างอีโดล่าเทียม แล้วก็แล้วก็ทำให้ทุกคนสามารถใช้อีโดล่ากันได้นะครับ ก็ให้นึกสภาพว่าทั้งกองทัพใช้อีโดล่ากันได้หมดนะครับ จะน่ากลัวขนาดไหนนะครับ นี่คือตัวละครที่จะลงตู้นะครับ ก็คือโอเดฟนั่นเอง โอเดฟเนี่ยเป็นนักสู้จากเผ่ามนุษย์ปีศาจที่อยู่ในเนื้อเรื่องอ่าสุสานของเหล่าคนแคระนะครับ เป็นตัวละคร อี พี ที่หนึ่งได้ที่ได้ปรับเป็นตัวละคร สาม ดี นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ลง Step Up กาชานะ มันจะลงแค่ตู้ สามพัน เพชร ที่ต้องพึ่งดวงเอาถึงจะได้นะครับ แต่มันจะมีอีกตู้หนึ่งคือตู้ ห้าพัน เพชรการันตีได้ โอเดฟ หนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวละครที่ป่วนใน arena ใช้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสายรอเนี่ย มันจะหยุดการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้ทุกตัวเลยนะ ส่วนสาย Chaos เนี่ยจะเป็นตัวทำ damage นะครับ อันนี้เป็นระบบใหม่นะครับ ระบบใหม่ของ อี พี ที่สอง จะมีชื่อว่า Type Chain นะครับ เป็นระบบที่ไว้บ่งบอกว่าตัวละครนั้น เป็นตัวละครที่มีค่า status อะไรสูงที่สุดนะครับ อ่า ดูรูปต่อไปนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้อธิบายให้ฟังนะครับ อย่างเช่น แจสปาเนี่ย เป็นสายโจมตีก็จะมีค่าพลังโจมตีที่สูงกว่าชาวบ้านนะครับ จีเซลเป็นสายป้องกัน อ่า ฟารี่เป็นสายความเร็วนะครับ ส่วน อ่า วินดิสเนี่ย เป็นสายชนะธาตุอย่างที่เห็นนะ แล้วก็สเตล่าสาย Chaos จะเป็นสาย อ่า ต้านทานนะครับ มาโทอิสายรอจะเป็นเพิ่มโอกาสติด critical นะครับ ไอ้ Type Chain เนี่ย มันจะมีผลในตอนหลังนะครับว่า คือในตอนหลังมันจะมีระบบสู้ของกลุ่มอัศวิน แล้วก็จะเอาเหรียญนั้นไปแลกเป็น orb ground เพื่อไปเพิ่ม status ในส่วนนั้นเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่หนึ่งตัวเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนสายเนี่ย ไอชนิดของสายตัวละครนั้นก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่า G-Cell เป็นสายป้องกันใช่ไหม ถ้าเป็นเลือกสายรอก็จะเป็นสายเพิ่มโอกาสติด critical นะครับ ถ้าเป็นสาย Chaos ก็จะเป็นสายชนะธาตุอย่างที่เห็นนะ เลือกสายที่ชอบได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน อี พี ที่สองนะ นั่นก็คือ Unique Weapon นั่นเอง Unique Weapon Symbol นะครับ เป็นอาวุธประจำตัวละครนั่นแหละ ซึ่งเดี๋ยวผมขออธิบายแล้วกันว่าได้มาอย่างไงนะ อาวุธประจำตัวละครเนี่ย หลักๆแล้วเราจะได้มาจากตัวละคร อี พี ที่สอง เท่านั้นนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราได้สเตล่าร่างใหม่มา ถ้าคุณอยากได้อาวุธเนี้ย คุณต้องบวกตัวละครเนี้ยให้เป็นบวกสี่ ก็คือเต็มสี่ช่องถึงจะได้มา ถึงจะได้อาวุธหนึ่งชิ้นมา แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะ ถ้าจะให้อัพสมบูรณ์เนี่ย ต้องไปลงบอส แล้วเอาเหรียญบอสเนี่ยไปแลกเป็นเศษอาวุธของประจำอาชีพนั้น เอามาบวกอีกทีหนึ่ง ซึ่ง Unique Weapon จะไม่ใช้ ไม่สามารถใช้ Sharp หรือ Soul หกดาวเอามาอัพได้ ต้องใช้ sharp หรือ soul ของอาชีพนั้นๆ เอามาอัพเท่านั้นนะครับ อ่ะ อันนี้คือกรณีแรก ส่วนกรณีต่อมาเนี่ย unique weapon บางอาวุธเนี่ย เราจะได้จากการตีบอส อ่า การตีบอสหรือเอาไปแลกกับร้าน ร้านอาวุธบอสอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการบอกว่าตัวละครหลังจากเนี้ยจะเป็นตัวละครโมเดล สาม ดี นะครับ ก็เมื่อแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะ อย่างผมค่อนข้างเฉยๆกับเรื่องนี้แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นระบบตีบอสนะครับ ก็คือบอสเนี่ยมันจะมาแค่หนึ่งสัปดาห์ในแต่ละร่างนะครับ ตัวแรกที่พวกคุณจะเจอเนี่ยก็คือตัวทางขวาก็คือเทเทอร์ลูมิแนนต์นะครับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเทเทอร์ร่างสองก็น่าจะมาในสัปดาห์ต่อไปละมั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าบอสหนึ่งตัวจะอยู่แค่หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าพอเราตีบอสได้เนี่ย เราจะได้เหรียญบอสที่เป็นรูปมังกรสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ก็เราต้องเก็บเหรียญให้ครบตามจำนวนแล้วก็เอาไปแลกก็จะได้อาวุธตามกิจกรรมนะครับ หรือว่า symbol ของบอสนะ ซึ่งผมผมขอบอกเลยว่า symbol ของบอสสองตัวเนี้ยดีมากๆนะฮะ แล้วก็บอสบางตัวจะ drop อาวุธของอ่า unique weapon ด้วย แป๊บหนึ่งนะ อ่า แล้วก็กลับมากันต่อนะ ก็อัดในมือถือก็เป็นอย่างนี้แหละนะ อ่ะ เรามาเล่ากันต่อแล้วกัน ก็จะเป็นร้านที่เอาไว้แลกอาวุธตามกิจกรรมนะครับ ซึ่งต้องใช้เหรียญบอสในการแลกเท่านั้นนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็น อันนี้เป็นหน้าต่างเวลาสู้บอสนะ ก็อย่างที่เห็นว่าผมเคยทำคลิปสู้กับบอสตัวนี้แหละ แล้วนะครับ ไปดูกันได้นะ อันนี้จะเป็นตัวละครแจกในอีเวนต์นะครับ ก็คือยูรินั่นเอง เป็นยูริธาตุดินนะครับ ก็คือเป็นยูริที่เราจะได้ครบ สิบ ตัว แล้วก็ทำได้สองสายนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำนะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ตีอิโรล่าแรงมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง อ่า หนึ่งจุดห้า แล้วกัน เป็นเนื้อเรื่องใน หนึ่งจุดห้า ที่อธิบายว่าหลังจากจบศึกดาร์กฟาวไปแล้วเนี่ย ทุกคนทำอะไรต่อนะครับ แล้วก็จะมีเป็นด่านอีเวนต์ไว้ฟาร์มของนั่นแหละ ก็จะมี symbol ที่เป็น คำอธิษฐานของสเตล่าเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำนะ สำหรับคนที่ไม่มีแจสปาว่ายน้ำเนี่ยใบนี้ทดแทนกันได้นะครับ แล้วก็มีมัดไปเนี่ยอันนี้ก็ผมแนะนำให้แลกนะครับ มัดไปเนี่ยเวลาสลับแล้วจะสร้างโล่ลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมถือว่าโอเคนะครับ อันนี้จะเป็น symbol แจกของนักวาดอะผมไม่แน่ใจว่าทาง Global จะแจกหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ หนึ่งจุดห้า ปี ผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมอ่ะมันจะเอามาทำหรือเปล่านะครับ ก็นั่นแหละ ก็เป็นอีเวนท์ที่เราต้องหาเหรียญไอ้มัดปลายเนี่ย แล้วก็เอาไปกดสุ่มตู้นะครับ แล้วก็เราจะได้ของรางวัลตันนี้นะครับ ก็คือเงิน มีตั๋ว มีเศษชาร์ปเศษโซนะครับ แล้วก็ตุ๊กตา แล้วก็ ตัวละครยูริก็จะอยู่ในตู้นั้นให้เรากดสุ่มหานะครับ อันนี้จะเป็นตัวละครในอารีนากาชานะ ก็คือลุกนั่นเอง ซึ่งลุกเนี่ยผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ ไปดูกันได้นะ อันนี้จะเป็นอาวุธใหม่ในอารีนานะครับ อาวุธใหม่ในอารีนาแล้วก็จะมี symbol arena อันใหม่นะครับ ให้กดสุ่มหา อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับจักรวรรดิแคนซีดนะ ก็คืออย่างที่เห็นว่าบุกมาเป็นกองทัพเลยหุ่นยนต์อีโดล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์อีโดล่า episode ที่สองนะ ก็อย่างที่เห็นอย่างที่ผมอธิบายไปว่าล็อกกินแฮมเนี่ยอยู่ด้านหลังปกขนาดนี้ก็บ่งบอกได้เลยว่าเป็นตัวร้ายนะครับ ส่วนส่วนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยคือนางเอกทั้งสอง อี พี เลยนะ ก็คือ อี พี แรกสเตล่า อี พี ที่สองคือจีเซลนะครับ ยูริก็จะอยู่ทางขวา ส่วนลินซีอยู่ทางซ้ายเนี่ย ผมเชื่อว่าลินซีเนี่ยจะมีบทบาทในอนาคตชัวร์อยู่แล้ว ซึ่งในตอนนี้ก็มีบทบาทพอสมควรนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการบอก วันว่าเราจะได้เล่น อี พี ที่สองในวันไหนของญี่ปุ่นนะ ซึ่งของ Global ผมไม่แน่ใจว่ามันมาวันไหน ผมก็แค่มาอธิบายให้ฟังว่า อ่า ตัวเกมมีอะไรบ้างนะครับ ใน อี พี ที่สองเนี่ย ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีตู้สุ่มฟรีนะครับ ที่มีตัวละคร อี เอ็กซ์ อยู่ในตู้ ผมว่าโอเคนะ อันนี้ถือว่าโอเคมากๆ เพราะเรามีโอกาสได้ตัวละคร อี เอ็กซ์ นะครับ และไม่แน่ใจว่าใน Idola อี พี ที่สองของ Global เนี่ย จะมีตู้ดักไหม ตู้ดัก Star Face ทั้งหลายเนี่ย เพราะผมโดนมาแล้วไง ตู้ดักที่มีพวกสเตล่าเด็ก เออร์วิงอะไรอย่างเงี้ย กิลเบิร์ตนะครับ ก็ผมโดนตู้นี้ดักนั่นแหละ เลยไม่มีตู้สุ่มจีเซลหรือสเตล่า ร่างใหม่นะครับ ให้แนะนำว่าถ้าไม่ได้วอนตัวละคร Star Face รุ่นเก่าเนี่ย เก็บไว้ตัวละครตัวใหม่ดีกว่านะครับ ก็ นี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดใน อี พี ที่สองในช่วงแรกแหละ มันยังมีอีกเยอะแยะนะครับ แต่เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในภาคหน้า สวัสดีนะครับ ไปละ